อะไรคะ What is this story tell you? มันเป็นไงลูกมันดีไหมเรื่องนี้เป็นยังไง ตัวไหนดีที่สุดWho you like most? Who do you like most? หนูชอบตัวอะไรมากที่สุด หนูชอบแม่ไก่ทำไมคะ เพราะแม่ไก่ขยันแม่ไก่ดีทำไมหนูไม่ชอบหมู Oh, it's very lazy เพราะมันขี้เกียจ เด็กทราบไหมฮะว่าคนขี้เกียจนี่จะได้ประสบความสำเร็จไหม ไม่ แต่แม่ไก่ทำไมฮะ ประสบความสำเร็จเพราะในที่สุดแล้วเขามีอาหารกินเขามีข้าวเก็บไว้ในทั้งยุ้ง เพราะนั้นไม่มีใครอยากเป็นหมู ไม่มีใครอยากเป็นไก่ เอ้ยไม่มีใครอยากเป็นเป็ด ไม่มีใครอยากเป็นแมว เพราะพวกนั้นขี้เกียจหมด อยากเป็นแม่ไก่ เหมือนใคร เหมือนหนูไงลูก เพราะนั้นหนูขยันเรียน หนูก็จะประสบความสำเร็จ หนูจะมีความรู้ออกไป เห็นไหมอาจารย์ก็สอดแทรกเข้าไปอย่างนี้ เอาละ เมื่อกี้ขั้นที่หนึ่งก็คือครูอ่านเรื่องให้นักเรียนฟังเห็นไหมคะ โอเคนะ พอขั้นที่สองให้นักเรียนทำไมคะ Retell the story เล่าเรื่องย้อนกลับตามลำดับขั้นตอนที่มันเกิดโดยเราขึ้นเลยนะโอเค ตั้งแต่ที่เรื่อง What was the name of the story? เมื่อกี้ก็อะไรคะ Pulling Betty out โอเค แล้วก็เล่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น What happened first? เกิดอะไรขึ้นอันดับแรก Then where did they go? What did they do? เห็นไหมคะ Where did they go? Oh, they went to the river. They went to the forest. They went to school. They went to the hotel. They went to the market. เห็นไหมคะอาจารย์ ก็ในเรื่องก็จะบอก And then where did they go next? เขาไปที่ไหนต่อ Where did they go? Where did she go? Where did the buffalo go? Where did the lion do? What did the lion do? Okay, everything นะอาจารย์ก็ถามอย่างนี้นำไป แล้วก็อ่านทีละหน้าเมื่อกี้ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เล่าเรื่องย้อนกลับ พอเด็กลำดับขั้นตอนตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องจนถึงจบเรื่อง แสดงว่าเด็กเข้าใจลำดับขั้นตอนดีไหมฮะ ถูกต้องแล้ว เอาละเราก็มาทำไม แสดงบทบาทสมมุติ Who wants to be a little red hen? Who wants to be a cat? เด็กคนเดียวไม่อยากเป็น Who wants to be a pig? เราก็เตรียมอัดหัวหมูไว้สักสี่ห้าอัน เพราะนั้นหลายคนก็อยากเป็น a pig เพราะว่าอะไร เป็นพระเอกเป็นตัวเอกของเรื่อง ถ้าเด็กเขาอยากเป็นพร้อมกันหลายอันก็ได้ อาจารย์คะ ปรากฏถ้าเกิดเด็ก สมมติเราแสดงบทบาทสมมติไปแล้ว แล้วเด็กคนที่เหลือ ไม่ได้แสดงเวลาหมดทำไมอาจารย์ เวลาหมดทำไม วันรุ่งขึ้นแสดงใหม่ได้ไหมหมายถึงคนที่ยังไม่ได้แสดงแสดงได้ไหมได้ เฉพาะแสดงบทบาทสมมุติอย่างเดียว หมดครบทุกกลุ่ม2 อาทิตย์2 อาทิตย์สบายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเล่านิทานปรากฏว่านิทานกำลังมันๆเป็นไงฮะอาจารย์จบทันทีเพราะว่าอะไร เพราะว่าวิชาอื่นเขาต้องสอน อาจารย์จะสอนต่อเนื่องไปกินวิชาอื่นนะคะ ถึงแม้ว่าอาจารย์จะมันกับเด็กจะ อะไรตอนไหนมันที่สุดจบแค่นั้น แล้วเด็กก็จะมารออาจารย์ มานั่ง ยกโต๊ะยกเก้าอี้เองทันทีแล้วก็มานั่ง เอาเก้าอี้มาให้เรานั่งเรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็นั่งกันเป็นแถวเป็นแนว เพราะว่าอะไร เพราะเราเขาทราบแล้วว่าวิธีการจัด classroom management classroom ของเราทำยังไงนะคะ นี่คือขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองคนแสดงก็แสดงไป เราก็เป็นผู้กำกับกับคนที่เหลือ อันนี้ก็เป็นการ control classroom อย่างหนึ่ง ถูกไหมอาจารย์ ควบคุมเพราะนั้นเด็กที่เหลือจะไปทำอะไร เราก็บอกช่วยกันบอก ครูก็บอกโอเค once upon a time พวกนี้ทั้งหมดก็ once upon a time อาจารย์สมมติเราเริ่มต้นเรื่องเราเป็น once upon a time ทุกคน everybody ครูพูดก่อนนะ once upon a time there were four animals in a big house บ้านก็ออกไปเราก็เตรียมกันแล้ว ตอนแรกอย่าลืมอาจารย์ให้เขาแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นอะไรใช่ไหมคะถือเป็น a cat ใช่ไหมคะ Hello I am a cat meow meow คนนี้เป็น Hello I am a duck quack quack Hello I am a pig I I Hello I am a sheep แม่แม่ Hello I am a horse เน่เน่ Hello I am a ควายเมื่อกี้ว่าไงนะ buffalo แง่แง่ Hello I am a cow โมโมก็แล้วแต่อาจารย์ที่สอนเสียง เสียงสัตว์นะคะอาจารย์ขาถ้าอาจารย์อยากรู้เสียงสัตว์ฝรั่งร้องยังไง ใน YouTube ในอะไรมีหมดอาจารย์ก็ไป search เสียงสัตว์เอานะคะหรืออาจารย์จะเอาสัตว์จริงที่เป็นหมาบ้านเราเป็นอะไรก็ได้ เป็นควายบ้านเราร้องจริง ๆ เลยนะคะ เสร็จแล้วเราที่เหลือเป็นผู้กำกับเอาละเราก็ลำดับขั้นตอน การแสดงบทบาทสมมุติก็เหมือนกับเรื่องของเราก็คือตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมฮะเริ่มเรื่องเมื่อกี้มีตอนแรกควายอยู่ตรงนี้ แล้วควายก็ไปที่สระน้ำควายก็ติด ติดแล้วใครมาช่วย a boy a boy มาช่วยอ้าว up up ไม่ไหวอ่ะ a girl มาอีกมาช่วยกันเสร็จแล้วใครมาพ่อแม่มาเห็นไหมขั้นตอน ในที่สุดควายก็เป็นอิสระช่วยเหลือขึ้นมาได้เห็นไหมจบเรื่องไหมตามลำดับขั้นตอนควายอยากว่ายน้ำเด็กมันก็บอกควายอยากว่ายน้ำก็ไปเล่นน้ำควายว่ายน้ำเป็นได้ไหมลูกได้ไหม Can a buffalo swim? Can you swim? หนูขาหนูพยายามว่ายน้ำให้เป็นนะคะว่าช่วงปิดเทอมเพื่อนเรานะคะ ลงไปน้ำแค่ตะตุ่มเนี่ยตายค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาคว่ำหน้าหายใจไม่ได้ เพราะนั้นยิ่งน้ำลึกๆไปไงลูกไปลงไปได้ไหมอาจารย์ต้องบอกเด็กสอนเด็กไปด้วย ไม่ใช่ไอ้ summer ทุก summer เลยเด็กเราตายเพราะว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเดียว แต่ buffalo ไม่ตายแต่ติดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอเล่าเรื่องย้อนกลับและแสดงบทบาทสมมุติ เมื่อกี้ได้ยินแต่เสียง a buffalo เด็กอ่าน a buffalo ออกไหมถ้ามีคำว่า a buffalo เดี๋ยวนี้อาจารย์ว่าเด็กอ่านออกไหมไม่ออก เด็กจะรู้ไหมว่าคำไหนคำว่า a boy คำไหนคำว่า a girl ตอนนี้เด็กเห็นไหมฮะอาจารย์ อาจารย์เห็นไหมอาจารย์เป็นเด็กอาจารย์เห็นคำว่า a boy ไหมแต่ครูพูดนะ a boy รู้จัก a boy a son รู้จัก a daughter รู้จัก แต่เด็กเขียนคำว่า a daughter เป็นไหม แล้วถ้ามีคำว่า a daughter เด็กอ่านออกไหม ไม่ออก เพราะเมื่อกี้เราอะไรมาก่อน sound มาก่อน เห็นไหม sound มาก่อน เสียงมาก่อน Betty did not move from the mud. She was stuck in the mud. เด็กรู้จักคำว่า mud ไหม ไม่รู้จัก เด็กรู้จักคำว่า stuck ไหม ยังไม่รู้จัก แต่ได้ยินไหมได้ยินบ่อยว่าโอ้นี่มันติดนะ มันติด มันไปไหนไม่ได้ มันติด มันแน่นเลย รู้ แต่ขั้นที่สามขั้นที่สามนี่แหละอาจารย์ขา เมื่อวานท่านดรสวรักษ์ขั้นที่สามบอกว่าอะไรนะ negotiation ทำไมฮะ ทำไมฮะ ครูกับนักเรียนเขียนเรื่องร่วมกัน อาจารย์คะ ใครเป็นคนเขียน ชี้มาที่ดิฉัน ใครเป็นคนเขียน ใครเป็นคนเขียน ครูเป็นคนเขียน แต่ใครเป็นคนบอก อาจารย์พูดทีคะครูเป็นคนเขียน นักเรียนเป็นคนบอก คำคล้องจองพูดใหม่ one two three again please. เอาละค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะจบไว้แค่ขั้นนี้ แต่อาจารย์ดูก่อนนะว่าเราทำไง อาจารย์ไม่ต้องไปยกบอร์ดไว้บอร์ดอย่างนี้ เพราะที่ห้องเรียนของอาจารย์มีอะไรคะ มียังใช้กระดานดำอยู่เหรอ นึกว่าใช้กระดานชนวนนะรุ่นนี้นะ อ่ะใช้อะไรฮะ อาจารย์คะตอนนี้เราเอาอะไรออก เราไม่ได้ใช้เพราะเราทำไม เรายืนเราไม่นั่ง อาจารย์ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะ อาจารย์ก็เอาเก้าอี้เก็บไว้นะคะ ตรงที่อยู่ตรงไหนอยู่เก้าอี้ก็เอาไปที่ชอบที่ชอบที่มันควรอยู่ และตรงนี้อาจารย์เขียนสบายมาก เขียนเนื้อเรื่องจบหน้าที่หนึ่ง ปรากฏว่าครูคณิตมันมาทำไม โอ้ยครูภาษาอังกฤษเลยบ้ามันเขียนเต็มกระดาน ลบไปก็บ่นไป ปรากฏวันรุ่งขึ้น เอ้า หายไปไหนวะ เราจะต่อเรื่องของเราเพิ่งเขียนได้หน้าเดียว เพราะนิทานของเรามีตั้ง5-6หน้าสมมตินะ บางเรื่องเป็น10หน้า เอ้า เฮ้ย เขียนไว้อย่างดีหน้าหนึ่งอุตส่าห์บรรจงอย่างเต็มที่ ไปไหนหมดแล้ว อาจารย์ทำไงฮะ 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 อาจารย์ใช้กระดาษนะคะ ที่ราคาถูกๆเนี่ย อาจารย์แบบนี้ถูกๆไม่แพง นะคะ เมื่อวานไปโลตัสเขาก็แถมฟรีมา อาจารย์ลองไปนะวันนี้นะ เดี๋ยวเขาแถมฟรี แต่พอตอนออกเขาให้คิดเงิน <laughs> ตอนหยิบเขาให้หยิบฟรีเลยหยิบอิสระเลยตามใจชอบ แต่เมื่อวานน้องที่โลตัสอยุธยา ใจดีมากเลย เราจะเตรียมทำสาธิต how to ให้พวกท่านอาจารย์ดูใช่ไหมคะ ก็ถามแผนกมายองเนสบ้างแผนกอะไรต่ออะไรบ้างนะ คนพนักงานเขากำลังทำอยู่ โอ้เชิญทางนี้ค่ะ เดินไปสุดฝั่งอีกฝั่งไหมเดินเชิญทางนี้ค่ะเชิญทางนี้ค่ะพอไปถึงเสร็จดิฉันก็ซื้อชีสซื้อเนยอะไรมาเรียบร้อยแล้วน้องแล้วไอ้ตรงนั้นอยู่ตรงไหน เขาบอกโอ้อยู่ตรงนู้นค่ะไม่เป็นไรน้องชี้พี่เดี๋ยวก็พี่มาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็พี่ไปไม่ถูก หน้าตาฝรั่งเลยฮะหน้าตาดีไม่แปลกๆว่าพี่ไปไม่ถูกเขาก็รออยู่ก็เดินไปอีกปรากฏว่าดิฉันไปถามน้องร้านอาหารแถวไหนอร่อยเขาก็บอกว่า มีชื่อสำรวย มีชื่ออะไรบ้างรู้จักไหมน้องร้านอาหารสำรวยไหมปรากฏไปถามร้านเขาบอกไม่ใช่สำรวยเขาชื่อมารวยปรากฏว่าสองคนในร้านตบตีกันเรื่องชื่อสำรวยกับมารวยไม่รู้ร้านอะไรพวกเราก็เลยหนีนะคะหนีเลยว่าให้เขาตบตีกันให้เสร็จแล้วค่อยไปถามให้อ่ะมาแล้วค่ะเราก็เอาอย่างนี้นะอาจารย์คะ ถ้าอาจารย์ไม่มีอย่างนี้อาจารย์เอางี้มาเลยค่ะดูนะคะ อันนี้หนีบไม่ได้ก็ไม่ต้องหนีบขอกระดาษไอ้นั่นหน่อย นี่ อาจารย์คะเอาติดทีละหน้าดูนะคะอาจารย์นี่คือขั้นที่เท่าไหร่อาจารย์ฉันไม่ได้บอกอะไรเลยขั้นที่เท่าไหร่ กำลังจะเริ่มขั้นที่เท่าไหร่ ครูกับนักเรียนเขียนเรื่องร่วม ครูเป็นคน นักเรียนเป็นคน very good อ่ะเราก็ติดกระดาษกาว หรืออาจารย์คะโรงเรียนที่ดิฉันมีกระตังที่โรงเรียนใช้ไว้บอร์ดนะคะไว้บอร์ดคือคนเขียนในบอร์ดหมดทั้งโรงเรียนนะ อ่ะ โอเคอาจารย์ก็ติดอ่ะอาจารย์ติดหนีบได้ไหมหนีบได้ไหมอ่ะสมมติหนีบอ่ะนี่ตัวหนีบของเราอันนี้หนีบไปก่อนน้องหนีบไปก่อนโอเคไม่เป็นไรสมมุติให้ดูก่อนอ่ะ อาจารย์ก็ตีอาจารย์เห็นดิฉันทำไมไว้ฮะทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้ฮะ ตีเส้นทำไม อาจารย์ขาเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยแบบอย่างที่ดีที่สุดก็คือเราเป็นตัวต้นนำถ้าเราตีเส้นเวลาเด็กเขียนอะไรเด็กก็จะทำไมเหมือนกัน เราก็บอกเขาว่าที่ครูตีเส้นเพราะอะไรเพราะการเขียนตัวหนังสือทำไมลูกจะได้สวยงามและเป็นระเบียบเรียบ ยังเติมไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูแล้วสวย อาราม ถ้าอารามหูนี่จะไปไหมอารามหูดูแล้วสวยงามอารามตาเอาละค่ะทีนี้อาจารย์ขาดูลีลาดิฉันนิดหนึ่งก่อนที่อาจารย์ไปทานอาหาร ถ้าอาจารย์เขียนอย่างนี้แล้วมายืนอย่างนี้เป็นไง แค่ซีกเดียวดิฉันก็บังมิดครึ่งอยุธยาแล้ว นะฮะอาจารย์คะเพราะนั้นทำไมฮะอาจารย์ถนัดตรงไหนไปซ้อมที่บ้านก่อนเปิดเทอม โรงเรียนดิฉันเปิดอาทิตย์หน้ากันอาจารย์ซ้อมว่าอาจารย์ถนัดทางอันนี้ต้องเรื่องเป็นเทคนิคในการซ้อมเดี๋ยวคืนนี้อาจารย์ไปซ้อมที่ห้องที่โรงแรม แต่อย่าไปเขียนเขาจริงทำแกล้งทำเอามือเขียนฝาผนังอะไรก็ได้นะคะอาจารย์ แม็กหลุดแม็กหลุดเนาะไอ้เนาะตัวหนีบหลุดตัวหนีบหลุด อาจารย์เอียงทางใดทางหนึ่ง นะถ้าเขียนทางนี้ถนัดก็ยืนทางนี้ มีบ้างที่อาจจะบังเล็กน้อยแต่พยายามอย่าบังเพราะเด็กจะให้เห็นอะไรของเราเห็นอะไร เห็นดากพองเลย เห็นอะไร เห็นลีลาตัวอักษรไม่ใช่ลีลาของครูหมายเขียนไปไม่ใช่เห็นลีลาการเขียนเห็นตัวอักษรและเห็นคำนั้นว่านี่มันคือ เก่งมาก นี่มันคือ buffalo นะคะ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ดู อาจารย์ถนัดทางนี้ ถ้าอาจารย์ถนัดทางนี้ อาจารย์ก็มาทางนี้ แล้วก็หันหน้าปฏิสัมพันธ์กับนักเรียน ไม่ใช่ต่างคนโอเค what happened first there ต่างอกต่างใจเลย โอ้โห เต็มที่เลย เด็กไม่เห็นอะไรเลย ไม่เกิดอะไรขึ้น อาจารย์ขา ตอนนี้แหละ จากเรื่องราวของเราทั้งหมดกำลังจะมาเป็นตัวอะไร ตัวหนังสือตัวอักษร ซึ่งคำว่า buffalo อยู่ที่อเมริกา อยู่ที่บางปะหัน อยู่ที่เสนาเป็นไงฮะ เด็กอ่านออกหมด นึกออกไหมฮะคำว่า river คำว่า mud มันจะอยู่ที่ทำไมฮะ กาฬสินธุ์อยู่ที่เพชรบุรี อยู่ที่อังกฤษลอนดอน ตัวเดียวกันไหมฮะ ตัวเดียวกัน เด็กอ่านของเราที่นี่ออก เด็กอ่านออกทั่วโลกไหมฮะ ทั่วโลกไหมฮะ ทั่วโลก แต่ดูอาจารย์ดู ถ้าอาจารย์นะคะ จับขั้นตอนนี้จับให้สนิทเลยนะคะ จับให้สนิทเลยนะคะ ไม่ใช่หลับให้สนิทนะ จับให้สนิททุกขั้นตอนทุกเม็ด เพราะเดี๋ยวตอนบ่ายหลังจากนั้นแล้วเราจะเข้ากลุ่มแล้วท่านวิทยากรประจำกลุ่มจะได้ช่วยอาจารย์ให้ละเอียดเจาะลึกกว่านี้หนึ่งนะคะ เราค้างท่านอาจารย์ไว้ที่ขั้นตอนที่เท่าไหร่ที่ยังไม่เริ่มขั้นตอนที่เท่าไหร่ดิฉันจะให้อาจารย์ทานก่อนอาจารย์ตอบคำถามดิฉันก่อน เมื่อกี้ดิฉันสาธิตให้อาจารย์ดูกี่ขั้นตอน How many steps? Two step. Step one, what is it? Sharing, reading. ครูอ่านเรื่องให้นักเรียนฟัง โดยการทำไมฮะ ใช้คำถามนะคะ เริ่มแต่ตั้งแต่ปกอะไรนะคะ เห็นอะไรบ้างที่ปกนะคะ What can you see on the cover? ตั้งแต่ชื่อเรื่อง เสร็จแล้วก็เล่าไปโดยที่อย่างนี้อย่างที่ฉันทำนะคะ และพรุ่งนี้ท่านดร.สรักษ์ก็จะสาธิตกับเด็กจริงๆ แต่คนละเรื่องกับที่เราพูดวันนี้หมายถึงเรื่องนึกนิทานนะ starter book พอจบขั้นที่หนึ่งนะคะ พูดคุยไปมีคุณธรรมอะไรสอดแทรกไป ขั้นที่สองทำอะไรฮะ ให้นักเรียนทำไม ให้นักเรียนเล่าเรื่องย้อนกลับนะคะ เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าเด็กเล่าผิดแสดงว่าเด็กยังไม่เข้าใจ ถ้าขั้นที่สองเด็กเล่าไม่ถูก อาจารย์ทำไงฮะ กลับไปเล่าใหม่ ซึ่งเล่าเรื่องแรกก็ไป1เดือน พอกลับไปเล่าใหม่2เดือนสบายใจ มันยังไม่จบอะนะ ถ้าเด็กไม่เข้าใจอาจารย์ต้องกลับใหม่ เพราะอะไร เด็กยังไม่เข้าใจ เราก็กลับไปเริ่มต้นใหม่ โดยใช้ starter book ของเรา แต่พอแสดงบทบาทสมมติ อาจารย์จะสังเกตดิฉันยืนตรงนี้ ดิฉันมี starter book อยู่ในมือไหมคะ ขั้นที่3ดิฉันมีไหมคะ ไม่มี แต่จะทำยังไงนั้นตอนต่อไปนะคะ Are you hungry? อ่ะ Are you hungry แล้ว Are you hungry? Are you hungry? Yes I am. Yes I am. Are you hungry? Yes I am. Yes I am. Are you hungry?
You can go, you can go. Okay, see you after lunch. What is the 10th month of the year? Ah, okay, one more time. One, two, three. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. La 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 โจะปรุมปรุมปรุมโจะปรุมปรุม What is the third month of the year? What is the fourth month of the year? Yeah. What is the sixth month of the year? June. What is the seventh month of the year? What is the first month of the year? What is the 12th month of the year? Very easy to remember. ไม่งั้นเด็กอาจารย์จำเดือนไม่ได้ เวลาเขาถามว่าเดือนแรกอะไรอ่ะ How many days are there in the week? 6, 12, 7. What are they? อาจารย์คนไทยเราท่องมาตลอดว่าอะไรหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารปรากฏว่าฝรั่งมันเอา Monday เป็น first แต่เวลาข้อสอบเราออกอะไร Sunday เป็นวันแรกของสัปดาห์ right? โอเค เพราะนั้นเวลาคนออกข้อสอบมันออกแบบไทย เราก็เริ่ม Sunday ของเราก่อน อ่ะ Sunday อาจารย์ทำนิ้วอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเด็กจะเอ็นอัตโนมัติเลยว่า อ๋อ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดอ่ะ Sunday, Tuesday, Friday, Saturday. Again. อาจารย์ look at my fingers. เห็นไหมตรงไหนเด็กยากหน่อยเราซ้ำบ่อยๆอ่ะ Wednesday, Thursday, Thursday, Sunday, Monday, Tuesday. Again. Sunday, Monday, Tuesday. One more.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Sunday, Monday, Tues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 day. Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. What is the first day of the week? Sunday. The second day? Monday. The fifth day? The sixth day? The seventh day? The third day? First day? Second day? Fourth day? One more time. One, two, three. Sunday, Monday, Tuesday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 . Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Very good. Okay. You can do it. You can do it. Okay, now we are going to start step. Step what? Three. Okay. Negotiate นะคะ ครูกับนักเรียนเขียนเรื่องร่วม ครูกำลังจะเป็นคน นักเรียนเป็นคน โอเคอ่ะเมื่อกี้ตอนขั้นที่สองที่แสดงบทบาทสมมุติ เราแสดงละครใช่ไหมคะ แสดงละครเป็นดาราเป็นผู้กำกับอ่ะนะคะเราเขาเรียกว่าสร้างแรงจูงใจเด็กนิดนึงหนูเคยดูหนังหนูเคยอ่านหนังสือเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมคะ เด็กไม่ค่อยอ่านหรอกเด็กไม่ค่อยอ่าน เด็กสมัยนี้ แต่ทำไมจะดูหนังใช่ไหมฮะอ่ะหนูเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมลูกหนูรู้ไหมกว่าจะเป็นหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขามีคนแต่งหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ทราบไหมคนแต่งหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขามีเงินจากการแต่งหนังสือเรื่องเดียวเนี่ยลูกกี่บาทลูกกี่บาท เป็นพันพันล้านบาท คนแต่งหนังสือเป็นผู้หญิงผู้ชายลูก ผู้หญิงชื่ออะไรลูก What's her name? J.K. Rowling แสดงว่าเป็นนักอ่านอยู่นะแท้จริงเห็นไหมอาจารย์คะแล้วเขาแค่เขียนหนังสือนะลูกนะ เรื่องเดียวนะลูกเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ดูดูกันนั่นแหละมีทั้งหมดกี่เล่มลูก7เล่มถูกต้อง ใครตายลูกใครตาย เรื่องมัน ไม่เกี่ยวกับเราใครตายเรื่องมันไม่สน เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะมาพานะหนูเป็นนักเขียนเป็น JK Rowling น้อยลูกน้อยนะคะ เขียนหนังสือรวยก็เป็นสร้างหนังอีกโอ้โหตอนแรกเราบอกสร้างหนังดีนะอีตอนที่มันแสดงบทบาทสมมตินะเราต้องบอกสร้างหนังดีแต่ที่พอตอนนี้เราจะให้เขียนแล้วเราบอกเขียนหนังสือดีเพราะมันต้องมาซื้อเราไปสร้างหนังหนังสือเราไปสร้างหนังรวยกว่าคนสร้างอีกลูกเอ้ยเพราะว่าอะไรเป็นพันพันล้าน ตอนนี้เขามีเงินอยู่ทั้งหมด 4,000 ล้านบาทจากการเขียนหนังสือ นะคะเพราะนั้นเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเราก็จะพาเด็กนักเรียนเขียนหนังสือโอเค We are going to write our own story เราจะเขียนเนื้อเรื่องของเราเองนะลูกนะเรื่องของเราเป็นเรื่องอะไรนะเมื่อกี้นี้ อะไรนะ pulling Betty out right okay by your own words โดยภาษาของนักเรียนเองนะลูกนะแต่ว่าก่อนที่เราจะเขียนถ้าเราเขียนเลยบางทีเด็กลำดับเรื่องราวไม่ได้เราต้องทำไมก่อนอีกอาจารย์ ทบทวนเรื่องราวอีกครั้งแต่เราไม่ได้ใช้อะไรนะอาจารย์ดูดิฉันไม่ได้ถืออะไรแล้ว ไม่ได้ถือ starter book เลยเห็นไหมเราใช้แค่1 2แต่ข้างนี้เราไม่ใช้แล้วแต่เราก็ยังถามเด็กอ้าว Can you remember story? Okay, how many buffaloes are there in our story? How many buffaloes? Two? Two? One? Ah yes, there was a buffalo ใช่ไหมคะมีควายอยู่หนึ่งตัวโอเค Where did she go? Where did the buffalo go? ไปที่ไหนคะ Ah, she went to the pond. The buffalo went to the pond. Ah, what do you think? She wants to swim, but what happened? What happened to the buffalo? Ah, she was stuck in the mud. Can she move? Can? No, she cannot move. Okay, and then what happened next? Who came? Who came? A boy, a boy, a boy came. And did a boy help her? Yes or no? Yes, the boy helped the buffalo, but the buffalo did not move. The boy helped her, right? Help. Yeah. Is this a good boy? Is he a good boy? Yes, very good. Okay. How a boy, sorry, how he helped the buffalo? Pull, very good. He pulled the buffalo from the mud. Okay. One, everybody, one, two, three. Up, up. Oh, sorry. โอ้ยเกือบนั่งตักแหมมันเป็น ผลก็เป็นผลพลอยได้เลยแหม แล้วทางนี้ตั้งเยอะไม่เอียงนะ ไม่เอียงไงนี่แผนสูงอ่ะโอเค The buffalo did not move. So next, who came?
A girl, his sister, the boy's sister, right, came to help him to pull the buffalo. Okay, now two people, right? Okay, a boy here and a girl. Okay, one, two, three, up, up, oh. อีกครั้งหนึ่งเป้าหมายเดิม ยังไม่สำเร็จ โอเค